มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัด พระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and students of M C U Wang Noi District, Ayutthaya Province. From the twenty-first November two thousand twenty-one onwards up to the present. Humbly rejoice in the royal merits with the grateful feelings in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the triple gems and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious protection, blessings, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand.
Long live His Majesty the King.
ขออนุโมทนาบุญแด่เจ้าภาพที่มาถวายเพลในวันศุกร์ที่ แปด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แด่ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ คณะที่หนึ่ง ดอกเตอร์มนเทพ พรประภา ศิษย์เก่ามจร ไอ บี เอส ซี กรรมการบริหารบริษัท ไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่ง จำกัด เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร บริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารจำนวน สองแสน บาท ปรารภเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัว หน้าที่การงาน คณะที่สอง ดอกเตอร์รัชนีพร พุกยาภรณ์ พุกมาน อธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีปทุม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ พลเอก ดอกเตอร์เสรี พุกมาน ที่ปรึกษาอธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีปทุม เป็นเจ้าภาพ บริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารเช้า เพล ครั้งที่ สิบสี่ จำนวน สองหมื่น บาท ปรารภทำบุญเพื่อสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัว และหน้าที่การงาน คณะที่สาม พระครูโสภณพุทธิศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ รองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่ ถวายมะม่วงสวนจำนวน เก้าสิบ กิโลกรัม ปรารภทำบุญอุทิศให้โยมบิดามารดาและเพื่อความสุข คณะที่สี่ คุณกิติภา นาคพงศ์ สันสนี บริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารจำนวน สามพัน บาท ปรารภทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อสุรินทร์ นาคพงศ์
ครับมนนเทพพรภาครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้มีโอกาสนะฮะมาถวายมอบทุนการศึกษานะครับ รวมทั้งจำนวน สามแสน บาทนะครับห้าสิบทุนนะครับ หกสิบทุนครับขอโทษทุนละ ห้าพัน บาทรวมทั้ง ถวาย สองแสน บาทให้กับ กองทุนนะครับของฝ่ายทะเบียนกิจการศึกษานะครับ ถามว่าวันนี้เหตุที่ผมอยากจะมาทำบุญนะเนื่องจากว่าหนึ่งเราเป็นศิษย์เก่าที่จบจากมจรนะครับผมเรียนที่คณะพุทธศาสตร์นานาชาติหรือ ไอ บี เอส ซี แล้วก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ พระนิสิตต่างๆพระคุณเจ้าต่างๆรวมทั้ง คฤหัสถ์ต่างๆนะครับที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับถือเป็นการต่อยอด พระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสในวันนี้นะครับก็ได้ถวายปัจจัยร่วมนะครับ ทำบุญถวายภัตตาหารนะครับ อีกจำนวน สองแสน บาทนะครับก็เพื่อที่จะ ถือว่าเนื่องเนื่องจากว่าเราบำรุงเรื่องการศึกษาแล้วก็ควรจะ บำรุงธาตุขันธ์ของพระคุณเจ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ผมถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะตอบแทนพระคุณให้กับมหาจุฬานะครับเพราะมหาจุฬาเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่มีพระคุณสำหรับผมเป็นอย่างยิ่งทั้งเรื่องการศึกษาเล่าเรียน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพุทธศาสนา รวมทั้งการปฏิบัตินะครับตามแนวทางนะครับวิปัสสนาในเรื่องของสติปัฏฐานสี่นะครับ ก็ถือว่า ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาสนับสนุน กิจการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่งนะครับและ มีโอกาสก็จะกลับมาทำอีกเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณครับผมสำหรับท่านทั้งหลายนะครับที่อาจจะดูผ่านทาง Facebook Live หรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ มาร่วมกันนะครับอย่างเช่น บริจาคนะครับ นะครับปัจจัยนะครับเพื่อถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับที่นี่นะครับก็มีพระภิกษุสงฆ์ขณะตอนนี้เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์นะครับก็ยังมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจำนวนไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่ารูปนะครับมาฉันภัตตาหารนะครับมันก็จะมีภัตตาหารในช่วงของตอนเช้าด้วยแล้วก็เพลด้วย ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นพันๆรูปเลยนะครับในมื้อหนึ่งเพราะว่าผมเคยมาดูนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ตามจิตศรัทธาของท่านนะครับไม่ต้องจำนวนแล้วแต่ที่ท่านพึงจะ <coughs> ประสงค์ที่จะ ถวายนะครับตามจิตศรัทธาของท่านถือว่าเรามาร่วมกันต่อยอดบุญนะครับก็หลายหลายคนมาร่วมกันนะครับ ร่วมกันถวายเป็นเจ้าภาพภัตตาหารให้กับพระสงฆ์ได้นะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้นะครับที่วังน้อยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่งของมจรรวมทั้งท่านจะเป็นศิษย์เก่าหรือไม่ใช่ศิษย์เก่าก็หากมีจิตที่เป็นกุศล อยากจะทำบุญถวายภัตตาหารก็ขอเชิญชวนให้มาที่มจรแห่งนี้ได้ครับขอบพระคุณครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา